วันนี้เวลาประมาณ 17.50 นะครับ อย่าลืมชม รายการ AFC Champions League นะครับ ระหว่าง บีจี ปทุมพบกับเมลเบิร์นซิตี้นะครับ ซึ่งจะถ่ายทอดสดทางแอปพลิเคชัน Eleven Sports นะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้อง สมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อดูนะครับ แล้วก็ เดือนละ100 บาทเท่านั้นนะฮะ เราก็จะสามารถดูคู่นี้ได้เลยนะครับ ซึ่งนอกจากคู่นี้นะครับ เราก็สามารถดูคู่อื่นๆได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาวาซากิ ฟรอนตาเล่นะครับ เจอกับอุลซันฮุนไดนะฮะ เวลา 16.00 น.นะครับ ซึ่งสามารถเข้าชมได้ตั้งแต่เวลา 15.50 เลยครับ โดยที่สโมสรจากไทยนะครับ ถ้ามีการถ่ายทอดสดจะมีการพากย์ไทยได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่า เราจะดู AFC Champions League คู่ไหนได้อีกนะฮะ ก็จะมีสมมุติว่าผมคลิกไปที่รายการนะครับ นี่ครับ AFC Champions League นะฮะ ก็ถ้าวันนี้เลยครับ คู่แรกก็เป็นคาวาซากิ ฟรอนตาเล่นะครับ คู่ที่2ก็เป็น บีจี ปทุมนะฮะ คู่ที่3ก็จะเป็น แดกูกับเชียงไฮ้นะกับซางดงนะครับ แล้วก็นี่ก็คือ ตารางเลยนะฮะ ซึ่งถ้าสมัครสมาชิกแล้วเราก็จะสามารถที่จะ ติดตามทีมที่เราสนใจได้นะครับ ในที่นี้ผมก็สนใจ บีจี ปทุม คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ ฮองอันยาไลโยโกฮาม่า เอฟมารินอส แล้วก็เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ เราสามารถกดไปดูได้เลยครับว่า เชียงรายเนี่ยนะฮะจะแข่งเมื่อไหร่ได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สมัครสมาชิกแค่ 100 บาทต่อเดือนนะครับ โดยที่ให้เรา ล็อกอิน เข้าไปก่อนนะครับ ล็อกอินเข้าไปก่อน โดยใช้ Gmail ก็ได้นะครับ ในการล็อกอิน หลังจากนั้นเราก็ทำการจ่ายเงิน 100 บาทเพื่อที่จะดู AFC Champions League ครับผม